สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อืมเอาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เลขเด็ดเลขดัง
งวด งวดรางวัลที่เท่าไหร่
อุ้ยนี่สามหนึ่งหนึ่งบ้านเลขที่
โอ้ย
เขาบอกให้ซื้อบ้านเลขที่ซื้อทะเบียนรถซื้ออิหยังให้ซื้ออยู่ใน
อืม
แต่ว่า บาสิลงแนวทางล่างให้ เอฟ ซี อยู่ยังไม่ได้ลง
อืม
ยังมันมีเวลาว่างทำคลิปให้ เอฟ ซี เลยค่ะพี่น้องคะ บอกในคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะ
อืม
สูตรคำนวณได้เลขสี่หางได้เลขสี่เจ็ด
อืม
แล้วก็สี่หนึ่งอันนี้สูตรล่างได้นี่สี่เจ็ดกับสี่หนึ่งแล้วก็หกเจ็ดกับหกหนึ่ง
อืม อืม
นี่ค่ะหกหนึ่ง แล้วก็หกเจ็ด นี่ฟันสองตัวนี้เด้อค่ะฟันหก หกหนึ่งแล้วก็หกเจ็ด
เอามาดูละสามแปดหนึ่ง
หกเจ็ด
สามแปดหนึ่งดึงให้เพิ่นแหน่
ดึงเอาเอง เสร็จละเสร็จละ หกหนึ่ง
มันมีแต่เก่าแปดหนึ่ง
ก็น่ะเดสามแปดหนึ่ง
เอายังนี่นี่เอาแปดหนึ่ง
สามหนึ่งแปดบ่มีบ่มีแต่แปดหนึ่งสามบ่
อืมอืมนี่แต่นี่ แปดหนึ่งสามมาแม่ บ้านเลขที่ซื้ออยู่เบิดปี
อันอันหวยเล่าออกบ่แม่นบ่เมื่อคืนนี่ เนี่ย
อืมอืม
สามแปดหนึ่งนี่
อันนี้ก็เป็นสี่หนึ่งแปด
เอ้ยหรือก็ออกแปดสามหนึ่งบ่
แปดห้า กับเอียงวะ
พ่อใบเดียว
แปดห้าล่าง
แล้วท่านมีตังใจเลย
เอาสี่หนึ่งแปดกันตัวนี้นี่สี่หนึ่งแปดนี่ เอาเอานี่นี่มันเป็นสามสี่หนึ่งแปดเอาเลขสี่ออกมาไว้ตรงนี้แล้วจะเอาเลขสามขยับมานี่
อื
เอายับแน่ยับให้แน่ท่าน
ม ขยับไปตีละขยับไปหมดเลยจังเว้ย
เออขยับมานี่สามหนึ่งแปด
ยับให้แน่ท่าน
มันซื้อแต่ไอ้สามหนึ่งแปดไม่ต้องสงสัยเด้อพี่น้องเด้อบ้านเลขที่ซื้ออยู่บนปีนี่ล่ะ
ออกอยู่เบิดปี
ซื้อสามเจ็ดแปดก็ได้นี่
เออ
เออเอาสาม
เออเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
นี่นี่นี่เอาอันนี้เอาใบเดียวพ่อสิรวยสองใบเนี่ย
อืม
อืม
เอาแค่หกล้านกับพ่ออย่าโลภมาก
อืม
เอารถเจเขาก็เอาละละเลขตัวนี้
เนี่ยมันซื้อสามเจ็ดแปดพี่น้อง หนึ่งแปดกับเจ็ดแปด
อืมอืม
เจ็ดแปดกับแปดหนึ่งอันนี้เด้อ
เหล็กอย่างที่งามแปดเจ็ดแปด
งวดที่แล้วอ่ะเพิ่นก็ถือเด้อค่ะประมาณสองแสนกว่าย่ายนี่
อย่าให้เบิ่งอย่าให้เขาเห็นหนังนะ
ถืออยู่คนเดียว อืม
จำได้
เออแต่ว่างวดนี้เพิ่นซื้อแปดหนึ่งกับแปด
ซื้อสองใบยี่สิบบาท
<laughs> ใบละยี่ใบละสิบบาทติป้า
เออซื้อสองใบยี่สิบนะ
เอาอีกแล้วขอบคุณค่ะจ้า
สองใบยี่สิบ ให้ตายถือให้ตาย
นี่
<laughs>
นี่จะค่ะราคาเพิ่นละสิบบาท แต่เลขล่างข่อยฟันฟันหกหนึ่งนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อหกหนึ่งกับหกเจ็ดเพราะว่าไอ้ได้มาสี่หางค่ะแต่ว่าอาอาจารย์เนี่ยนะเทบัลลือแต่เพิ่นบอกว่าสี่ดับล่างค่ะพี่น้องค่ะก็เลยตัดสี่เจ็ดกับสี่สองออกให้เหลือหกหนึ่งกับหกเจ็ดลดต้นทุนจ้าพี่น้องเอาหกเจ็ดกับหกหนึ่งไปเด้อแต่ว่าข่อยมักหกหนึ่งน่ะหลายเพราะว่าเก้าหนึ่งมันดังข่อยสิตีลังกากลับเป็นหกหนึ่งเพราะว่าข่อยเจ็บใจกับหกมาหกกับเก้ามาหลายงวดแล้วหกหนึ่งนี่ละสวยค่ะพี่น้องค่ะ
เจ๊วันยังไม่ได้เขียนชื่อเลย
ไม่ต้องเขียนก็ไม่ต้องเก็บ
เจ๊วัน
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ก็สวยเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วเนาะ
ได้แล้วจ้า
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ราคานี้มาทุกงวดทุกงวด
อืม
งวดนี้จะมักเลขใด
มักเจ็ด
มักเจ็ด
มักเจ็ดมักแปด
มักเจ็ดมักแปดว่าสันว่ามักเจ็ดก็เจ็ดหกหกเจ็ดเด้ขันมักเจ็ด
บ่บ่เอาเจ็ดเอาแปดใส่เนาะข้อยบ่มักหก
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ข้อยบ่มักหกข้อยมักเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่สามเจ็ดแปดนี่ข้อยมัก
นั่นไม่นั่นดึงไปสามเจ็ดแปดบางหนึ่งหัน
อืมสามเจ็ดแปด
เลขกำลังวัน
อืมอืม
นี่วันอังคารนี่วันอังคาร
อืม
สามเจ็ดแปด
อืม
อันนี้เลขกำลังวัน
ข้างขึ้นหรือข้างแรม
ข้างขึ้นหรือข้างแรมวะ
ข้างแรมข้างแรม
แรมแรมแรม
อันนี้ข้างแรมหรือข้างขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้ข้างขึ้น
ขึ้นสิเพราะว่าแรมงวดงวด
เพราะว่าเขาวายเขาวายหรือข้างขึ้นข้างแรมมัน
นี่ศูนย์เจ็ดแปดค่อยมักเจ็ดห้าเจ็ดสี่เนี่ย
อืม
ศูนย์เจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่นี่เด้อค้างแรมเด้อพี่น้องเด้อวันอังคารเด้อ
มีหนึ่งอยู่ตัวนี้
หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดคนนี้
แปดหนึ่ง นี่เดสี่แปดหนึ่งเพิ่นคือบ่เอาเมื่อกี้นี่สี่หนึ่งแปด
เออ